ใช่
เขาจะชมว่าไงอุ้ยโรงงานพี่ยาดีว่ะแม่ค้าใส่หมวกทุกคนเลย พวกอันเนี้ย บอกไม่บอกไม่ใส่นะ นี่ไม่บอกไม่ใส่ นี่นี่นี่ดูดิดูดิ อันนี้ขายดีมาก ข้าวหมูอบนี่ขายดีมากนะ
เนี่ยวันวันนั้นไม่ใส่หมวก
วันนี้เอามากี่หม้อ
วันนั้นไม่ใส่หมวกวันนี้ใส่หมวกแล้ว
เอามากี่หม้อ สองหม้อค่ะตั้งอยู่ข้างหลัง ตั้งตั้งข้างหลังหม้อนึงข้างหน้าหม้อนึง ตะเปไปแล้วหม้อนึง คนนี้เขารู้ดีเขารู้แหละ เราที่เอามาเยอะๆโอ้ยนี่เห็นไหมใส่หมวกหมดเลยแต่งตัวหล่อๆหน่อยดิลูกเอ้ย
หนู
แม่ให้ลูกชายแต่งตัวหล่อๆหน่อย
มันยังจนกันอยู่อ่ะหนู
สมสูตร
จะได้
ก็ต้องอุปถัมภ์
มันไม่จนหรอกอย่าพูดคำว่าจนมันเจ็บ
เจ็บค่ะ
มันเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ด
พี่ยาวันอังคารหนูขอ
อืม
เปิดหูกระตา
พาไปเถอะ พาไปเที่ยว
หลายคนที่นู่นอีกสี่คน
พาไปเล่นน้ำทะเลดิ นี่
ไอ้นี่ไอ้อะไรนะ อาการ
พาไปเมืองไทย
แต่งตัวหล่อๆลูกเป็นจะได้มีคนรวยๆมาจีบ
อย่าเลยเดี๋ยวโดนเชือดอีก
เพิ่งรู้นะว่า
ไม่ต้องใจมาจีบหรอกถ้ารวยถ้าทำขยันในยังไงเขาก็ชอบ ผู้หญิงสมัยนี้ก็ไม่เรียกผู้ชายหล่อนะ
เรียกว่า
เขาไม่เลือกผู้ชายหล่อนะพี่เขาเลือกผู้ชายทำมาหากิน
อ๋อ
ต้อง
เออถ้าไม่ทำมาหากินจะอยู่กินได้ไงล่ะหล่อ
ไม่เลือกคนรอ
เออเขาไม่เลือก
ผมก็พีคิดเลยครับ
เออนี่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 เห็นไหมข้าวร้านเนี้ย
นู่นนู่นนู่นยืนนู่นนู่น
โอ้โหหน้าตาดียี่สิบบาทไม่มีที่ไหนเลยนะพี่ มันไม่มีนะยี่สิบบาทเยอะขนาดนี้ เนี่ยแล้วขายดีมากแล้วข้าวหอมมะลินะร้านเนี้ย
ข้าวหอมมะลิจ้า
ร้านเนี้ยข้าวหอมมะลินะจ๊ะ ไม่ใช่ข้าวแข็งไม่ใช่ข้าวเสาให้นะ
ตอนมาใหม่ๆก็ยังปรับไปปรับมาจนลงตัวนะ
ปรับไปปรับมาจน คือคนไหนถ้าเชื่อฟังพี่ยาน่ะ รับรองรวยทุกคนน่ะ พี่ยาน่ะ ให้ปรับเพราะพี่ยาอยากให้เขาขายดีไม่ได้ให้ปรับเพราะตัวเรานะ
ครับใช่
ต่อไปคุณไปขายที่อื่นคุณก็ขายดีไม่ต้องมาขายที่นี่ก็ได้
อืม
คุณเก่งแล้วคุณไปขายที่อื่นพี่ยาก็ไม่ว่าไม่ได้ว่าเลย
อืม
นะ เนี่ยเขาทำดีก็ดีกับตัวเขาไหมพี่ เห็นปะ
นี่ถ้าเป็นพวกอะไรก็สี่สิบ
เออทั่วไปก็สี่สิบที่นี่ยี่สิบมีที่ไหนอะไม่มี
อันนี้อะไร
อันนี้เป็นถุงค่ะ
เอานี้เอากะเพราดี
กะเพราหมูทำไมไม่ใส่ใบให้มันดูดี อันนี้เป็นหมูกระเทียมกะเพราอย่าง อ๋อ ไม่ทัน ร้านนี้ไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอ
ยาค่ะ
อร่อยที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้
มีแต่คนชม
พี่ยาอยากจะบอกให้ขนมตาลเนี่ยกินมาทั่วราชอาณาจักรเลยนะ ที่ปากใต้นะก็ชอบกินใช่ไหมที่ใต้เนี่ยก็มีนะแต่พี่ยาน่ะคนใต้แท้ๆใช่ไหม ขนมตาลที่ใต้ก็กินมาหมดแล้ว ร้านนี้แหละเด็ดสุด
อืม
บอกแล้วถูกสุด ราคาเท่าไหร่นะกล่องนึงสามห้าสามกล่องไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้แล้วพี่แล้วอร่อยขอบอก
มีคนโทรมาซื้อสูตรอยู่
ไม่ต้องขาย
ไม่ต้องขาย
อย่าขายสูตรนะ ไม่ขายนะ
เพิ่งเยี่ยมวันก่อนเองโทรมา บอกเขามาชิมไม่ได้ขาย
ขายหรือเปล่า อย่าขายชีวิตตัวเองไม่เอา
ไม่เคยขายชีวิตใครเลยแต่
ไม่เคยขายมีคนมาขอซื้อเยอะเดี๋ยวไม่ได้ขาย
ขายชื่อเสียง เราสะสมบุญไว้เยอะๆ แล้วเราก็ขาย
บอกรอพี่ยาบอกรอพี่ยา
เอออย่าขายเด็ดขาด อย่าขายสูตรเด็ดขาด
รอพี่ยา
เราขายขนมเราก็รวยแล้ว รับรองรวยอยู่แล้วร้านนี้รวยแน่นอน เชื่อพี่ยาไหมว่ารวย
ค่ะ
รวย เนี่ยใครไม่มากินขนมตาลร้านนี้นะพี่ยาจะบอกเลยมาโรงงานนะ คุณน่ะพลาดเลยนะ พลาดอย่างแรงเลยนะขนมตาลร้านนี้พี่ยา ให้ number one เลยสำหรับพี่ยานะ number one สำหรับขนมตาลทั่วประเทศไทย จริงๆ
เอาสองกล่อง
อ่า เนี่ยเห็นไหม
น่ะ แป๊บเดียวเองอ่ะ
ดี
พี่ยาถามหน่อยนะ ใส่อ่ะ ต่อรองเขาลดให้ผมนะ
ลดไหม
เอากี่เอาห้าแผงลดให้ห้าบาท
โอเค
เนี่ยเดี๋ยวผมยกเอง
โอ้ ดีมากเลย
ป้าเขาจะยกให้ไม่ต้องผมยกเอง
เห็นไหมลูกค้าเราโคตรดีเลยอ่ะดีจังเลย
ลดห้าบาทก็ดีใจแล้วอ่ะ
อยากเจอลูกค้าแบบเนี้ย
ลดห้าบาทก็ดีใจแล้วอ่ะ
ใช่เห็นไหม
ใช่ใช่
เนี่ยนะคนดีแบบนี้มันเยอะไง
นะ ลดห้าบาทอะดีแล้ว
ใครอยากให้ลูกค้าพี่ยาเป็น
เดี๋ยว
ใช่
แบบ
ตอนเนี้ย
ไม่มาครับ
ตอนเนี้ยไปขนหมูหมูย่างกับแตงโม
เห็นไหมดีมากเลยลูกค้า
ไปคนละคนไปคนละคน
อ่า ขอให้มีลูกค้าแบบนี้มาทุกวันทั้งวันเลยมาวันเป็นแสนคนเลยมาเออลูกค้าแบบนี้อยากได้อ่ะ เออ
นี่ก็ คนชอบเยอะ
ใช่พี่ยานะคนสุดยอดเลยนะพี่เอกลูกค้าแบบนี้นะ พอได้ลูกค้าแบบนี้มันรู้สึกว่าเฮ้ยมีพลังมันอยากขายอีกเนาะ นี่ช่วย ไม่ทัน ดูดิ ทำไม่ทัน
สอง
กล้วย
ได้เลยครับ
กล้วยโตไม่ทัน
ไข่คู่ไหมไข่คู่ไหมไข่ให้ มาไข่คู่
กล้วยทอดยี่สิบร้านนี้ดีมากอร่อยมาก
โอ้มีแต่คนบอกอร่อย
ไข่ไข่
มีแต่คนชมว่าร้านนี้อร่อยมากและราคานี่ถูกมาก
ไข่ไปไข่
เหมือนย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะกล้วยทอดมันทอด
อืมขอถ่ายรูปด้วย
ได้ยินเสียงนะ
ย้อนไปกลับสิบปีที่แล้วก็ราคานี้นะ
หนึ่งสองสาม
เออต้องได้ยินเสียง
โอเคครับ
เนี่ยพี่เอก ร้านเนี้ยยี่สิบบาทอ่ะเลอะ เหมือนเราย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะราคาดีมาก
เลี้ยวไม่มาครับเลี้ยวขายมาได้
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ข้าวหลามข้าวหลาม เพาะทั้งวัน ตีทั้งวันตีกันทั้งวันอ่ะ
คือคือหมายความว่าโมโหสามีก็เพราะ
อ่า ตี ตีไม่ไผ่
ตีไม่ไผ่ได้แต่อย่าตีพี่ตีหัวนะ
อ่า
ทำอะไรไม่ได้โมโหทุบไปทุบแล้วก็บ้องแล้วล่ะ
ทุบทั้งวันอ่ะทุบทั้งวัน
สวัสดีครับคุณศรีสุดา
พี่ยาสวัสดีครับขออนุญาตนะครับ
ทุบทั้งวันอะไรอันนี้ปลาทูอีกแล้ว
พี่ยามาคุมเอง
อันนี้สวยอ่ะ เฮ้ยยี่สิบห้าบาทสวยมากเลยดู ถามว่าปลาทูอะพี่ยาชอบกินไซส์เนี้ยไซส์เล็กเนี่ย ถ้ากินปลาทูนะพี่ยาไม่ชอบกินตัวใหญ่นะพี่เอก ชอบกินตัวประมาณเนี้ยมันจะอร่อย
มันเล็กมันมัน
มัน มันอร่อยไงถ้าตัวใหญ่นะไม่ไม่ชอบไม่ชอบ กินได้ทั้งตรงทั้งหัวทั้งก้าง
พี่ยาไปดูไปดูตรงทุเรียนนะพี่ยา
โอ้ยมาแล้วเหรอ
ไม่รู้ว่ามายังไปดูยังไม่ยัง
ไปดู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 
มาดาวติ้งบอกว่าเดี๋ยวไปรดน้ำพี่ยาหน่อย
ลุ่มลุ่มเหรอ
วัน
เดี๋ยวไปดูทุเรียนที่ร้านยังทุเรียน
ค่ะทานข้าวค่ะ
จ้าเห็นไหม
อร่อยค่ะ
ดูดิ นั่งกินข้าวแบบนี้มีความสุขไหม
มีความสุขค่ะ
นั่งกินข้าวแบบนี้มีความสุขไหม
มีความสุขมากเลยค่ะ
ใช่ไหมชอบไหม
ชอบค่ะ
ไม่ต้องนั่งห้องแอร์เย็นๆก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ยา
ชอบแบบนี้ไหม
อร่อย
ชอบบรรยากาศแบบนี้ไหม
เจ๊ไฝ่มา
โอ้
เจ๊ไฝ่มาแล้ว
เจ๊ไฝ
เจ๊ไฝ่ขนมหวานสิบบาท
ขนมหวานขนมหวาน
ไปดูดิไปดูดิ
เดี๋ยวไปก็
เจ๊ไฝ อันนี้น้องใหม่มาต้อนรับน้องใหม่ มาต้อนรับน้องใหม่โอ้ยนี่มันกินขาหมูนี่
ครับผมครับผม
นี่เมื่อวานเธอไม่มา ลูกค้ามาว่าพี่ยาใหญ่เลย เออ ที่หลังอะแจ้งด้วยดิไม่มาเขาก็ว่าพี่ยาลูกค้า เขาบอกทำไมขาหมูไม่มาฉันอุตส่าห์มาฉันตั้งใจกิน โอ้โห
โอ้ สลิม
เฮ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ โอ้ยที่นี่หน้าตาดีมากเลยพี่เอก
ถ้าปลากิ่งพี่ยากินไง
ดู โอ้ยเนี่ยปลากิมไข่เต่าสิบบาทมีที่ไหน มันไม่มีนะมีแต่ที่โรงงานเราเท่านั้นแหละ นี่นี่ลองสั่งนี่มากินอันนี้สิบบาทประเดิมให้มามีคนประเดิมยัง มีคนประเดิมไปแล้ว
มีแล้วโอ้ยพี่ยาไปเดิมอีกไงต้องมาเดิมพี่ยา
หนูจะได้หมานหมา
พี่ยาอยากกินนี่ลอดช่องวันเนี้ย
ครับ
ปลากิมไว้กินพรุ่งนี้
อืม
วันนี้จะกินลอดช่องสิบบาทนะใส่น้ำแข็งด้วยนะพี่ยา
ฝา
มีน้ำแข็งเปล่า
ไปขอยืมร้านอื่นก่อน
ไปไปไปขอร้านน้ำน่ะ
นี่นี่ไปตักร้านนู้นมาไปน้ำแข็ง
ร้านน้ำแข็งใส่ก็ได้ครับ
ไปขอน้ำร้านน้ำแข็งใส่มาหน่อยไป เดี๋ยวไปสิบบาทเดี๋ยวพี่ยาไปใส่น้ำแข็งใส่พี่ยาชอบ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ไปเอาให้
ไปเอาน้ำแข็งมา
เราเได้แบบนี้
ไปเอาน้ำแข็ง
กำลังไปเอากำลังไปเอาครับ
เอาแบบพี่มือแล้วพี่ยา
ไปหรือยัง
ต้องมือเลยต้องมือเลยต้องมือไปแล้ว
นี่นะขนมหวานมาจากไหนนะจังหวัดอะไรนะ
ลพบุรีค่ะ
ลพบุรีนะไม่ได้มาใกล้ๆนะลูกค้านี่คือน้องใหม่ ร้านน้องใหม่แล้วนะเนี้ย ทุกอย่างสิบบาทหมดเลยกะหลิ่มสิบบาท ปลากิมไข่เต่าสิบบาทแล้วก็ข้าวหมูอะไรอยู่
ลอดช่อง
เฮ้ย
ม้วนให้เอง
ถ้าร้านน้องใหม่
เอง
เอาน้ำแข็งใสมันไม่มีตังค์ คลิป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 เดี๋ยวมันจะหมดซะก่อนนะดิ
ไม่หมดแล้วเดี๋ยวพี่ยาก็มาก็มาถ่ายกัน
ใครทำคลิปบ้างเนี่ยตรงนี้
มีทุกคนเลยนะ
อ่านี่นะ นี่นะ อันนี้คือของชอบ ของชอบอันดับหนึ่งเลยนะเนี่ย
ผมไม่จะชอบอยู่นะ
เนี่ยเนี่ยอันดับหนึ่งเลยพี่ยาชอบฮะนี่นะ ปลากิมไข่เต่าสิบบาท นี่ดูเด็ด อันนี้ชอบกินมากเลยตั้งแต่เด็กเลยนะ อันนี้ก็ชอบ อันนี้รสช่อง น้ำกะทิทำเอง เนี่ยรู้เปล่าพี่ยาน่ะชอบน้ำกะทิสีนี้ ไม่ชอบสีแดงๆพี่ยาเป็นคนไม่ชอบสีแดงๆนะชอบสีนี้แหละ
แล้วทำไมมันถึงสีแดงพี่ยา
ถ้า ถ้าสีแดงมันจะหวานหวานเกิน
แดง น้ำตาลเนี่ยมันอยู่ที่น้ำตาลเนาะแล้วก็สลิม
หวานเยอะ
สลิมสิสลิม
อันนี้ชอบป่ะครับ อันนี้ชอบไหม
ตอนนี้จริงๆมีกี่สีครับ
ค่ะ
ตอนนี้จริงๆมีกี่สี
มี
สลิมจริงๆมีกี่สีจริงๆได้หลายสีแล้วแต่เราเลยนะจริง
สามสี และ อ่าแล้วแต่เรา
สี่สีห้าสีก็ได้เลย
แล้วแต่เราแต่ว่าทำหลายสีแล้วมันจะยุ่งไง
ใช่
แล้วก็ขายสิบบาทเนี่ย
อ๋อเลยเอาแค่สองสีพอ
ใช่ค่ะ
นี่นะ มาลองอันนี้ก่อน ถ้ากินในรสช่องพี่ยาต้องใช้น้ำแข็ง จะชื่นใจพี่ จะชื่นใจนะ สิบบาทนะ คือไม่มีหรอกไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้สิบบาทนะพี่เอก
น้ำ ไม่เก็บ
นี่นะ อืม อร่อย สิบบาท
หวานหวานน้อยลงว่าวันที่มา present ป่ะครับ
ไม่น้อย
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 และอะไรตัวตัวขนมหวานเนี่ย จะดีกว่าวันนั้น
อ๋อ
วันนี้รู้สึกจะเหนียวขึ้นนะ พี่ยาบอกว่าให้เพิ่มสีสันเลยไง ให้ใส่ใบเตยสีเข้มกว่านี้อร่อย
อ๋อ
อ้าวหลุดลูกค้าเลยครับลูกค้าจะต่อแถวซื้อครับ
อร่อยอ่ะ
หนึ่งสอง
อืม
อันนี้เป็นเวลารอบสื่อมวลชนครับ
สวัสดีพี่น้องคะ
อร่อย
ไม่เข็ดไง
อันนี้รอบสื่อมวลชนครับ
สิบบาทโคตรอร่อยอ่ะ
เข็ดไหม
ทำไมเครียดเรื่องอะไรเครียดเรื่องอะไร
ทำไมเรื่องคิดเรื่องอะไรครับ
กินของนี่แหละ
พี่เอก
อ๋
อ๋อ
มันพอดีเลย
กินของแล้ว
อ
มันพอดีเลยสิบบาทเนี่ย
อันนี้ในโกดังพี่ญาคนรุม
อืม
ขอชิมในโกดังไง
นี่อันนี้ด้วยหนูอยากอยากเสนอ
พี่อยากจะลองชิมสลิมมันนั้นยังไม่ได้กินเนาะ
ครับ
แล้วไปดู
ครับ
สลิมสลิมสลิม
สั่งได้เลยครับสั่งได้เลยครับ
สั่งได้นะคะ
ตัวมันทำเองปะเนี่ยตัวมัน
ทำเองค่ะ
ทำเอง
คนเองเลยที่ของคะลูกค้า
อืม
หนึ่งนะคะ
นี่ตัว
เดี๋ยวก่อนต้องถามแม่ค้าก่อนแม่ค้าครับเต็มใจพี่ยาติชมไหมครับ
เต็มใจค่ะ
อ่าเพราะเพราะเพราะนี่โกดังพี่ญาคนรุม
ไม่ใช่นะ
ใช่ไม่ติชมเราก็จะได้แก้ไขปรับปรุงไงใช่
อ๋อ อืม
ดีกะทิพอดีเลยลงตัว อืม อร่อย อร่อยไม่แพ้กับ สลิมสามห้า
อ๋อ
ยี่ห้าสามห้าก็ประมาณนี้แหละอันนี้ก็อร่อยสิบบาท
อืม ครับ
พอสิบบาทนี่มันรู้สึกเอออร่อยว่ะ
อืมมันอร่อยกว่าเดิม
เออแต่ถ้ายี่สิบยี่ห้าอร่อย
มันถูก อืมอร่อย
แต่ถ้าสิบบาทอร่อยว่ะ
ห้าบาทนะครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อร่อยจริงอร่อยจริงผ่าน
ขอบคุณครับ
ผ่านหมดเลยผ่าน
หลักฐาน
ผ่านหมดเลยสามตัวเนี้ยผ่าน
ไม่ใช่ จะบอกว่าไม่เหยียบก็ไม่ได้นะ
ดีนะไม่ใช่เป็นแอป
เอาปากกามาดิปากกา
ขออะไรเส้นที่ยาหน่อยจะครับ
ดีนะเป็นหัวหนีบไอ้ได้ที่เป็ดเลย
ปากกาเมจิเอามาหน่อย
มามา